จงทำตัวให้เหมือน วอดก้า ข้างนอกใสๆ ข้างใน เร่าร้อน หวานเจี๊ยบจุ๊บจุ๊บยามเย็นๆเลยครับ ลมพัดโชยโชย อากาศเย็นเย็น นกร้องเจ้ยแจ้ว ส่งเสียงร้อง จุกกูจุกกูจุกกู อย่างมีความสุข หวานเจี๊ยบจุ๊บจุ๊บยามเย็นๆเลยครับ ดูให้ชอบดูให้โดนใจครับ สองร้อยบาทจัดไปครับ เช่าสององค์สามร้อยบาทครับ มาดูรายการที่หนึ่งกันเลยครับ เป็นพระสมเด็จครับ สมเด็จเกศชัยโยครับ อกล่องครับ เนื้อเก่าๆเลยครับ รายการที่สองครับเป็นพระปิดตาครับ ใต้ฐานตอกโค้ดด้วยครับ ตอกหมายเลข นัมเบอร์ สองเก้าครับ หล่อโบราณเนื้อโลหะครับ พิมพ์สองหน้าครับ สวยสวยโดนโดนใจเลยครับ รายการที่สามครับเป็นพระสมเด็จครับ ด้านข้างตอกโค้ดรูประฆังครับ เลี่ยมกรอบพร้อมบูชาเลยครับ เนื้อหนึกหนึกนุ่มๆเลยครับ เนื้อแตกลายงาเลยครับ รายการที่สี่ครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ หล่อโบราณพิมพ์นิยมครับ รายการที่ห้าครับเป็นเหรียญพระ พระพุทธชินราชครับ พศสองสี่หกแปดครับ ด้านหลังท่านอาจารย์กูลครับ ท่านอาจารย์กูลครับ หลังยันครับ เหรียญเสมาพระพุทธชินราชครับ เก่าๆเลยครับ รายการที่หกครับ เป็นนางพญาเนื้อดินครับ สมเด็จนางพญาเนื้อดินครับ เก่าๆเลยครับ กรอบแตกลายงาเลยครับ รายการที่เจ็ดครับ เป็นเหรียญนาคปกครับ หลังยันหลวงปู่ทิมครับ วัดละหารไร่จังหวัดระยองครับ เลี่ยมกรอบพร้อมบูชาเลยครับ รายการที่แปดครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ เนื้อเก่าๆสวยๆคมๆเลยครับ สองร้อยบาทจัดไปครับ เช่าสององค์สามร้อยบาทครับ สวยๆยามเย็นๆเลยครับ รายการที่เก้าครับ เป็นหล่อโบราณพิมพ์นิยมครับ หลวงพ่อเงินวัดบางคลานครับ หล่อหล่อล่ำล่ำเลยครับ มีสององค์ครับ องค์ที่สองครับเป็นหล่อโบราณครับ พิมพ์ฐานสูงครับ หลวงพ่อเงินวัดบางคลานครับ รายการที่สิบครับเป็นหล่อโบราณพิมพ์นิยมครับ เนื้อเก่าเก่าสวยๆโดนโดนใจเลยครับ รายการที่สิบเอ็ดครับ เป็นปั๊มเตารีดหลวงพ่อทวดครับ วัดช้างให้ครับ ได้ฐานตัวทอครับ ปั๊มเตารีดสวยๆคมๆเลยครับ มีสององค์ครับ ปั๊มเตารีดหลวงพ่อทวดครับ วัดช้างให้ครับ รายการที่สิบสองครับเป็นเหรียญพระครูยานวิราชแดงครับ วัดเขาบันไดอิฐครับ จังหวัดเพชรบุรีครับ หลังยันครับ น่าจะเป็นเนื้ออัลปาก้าครับ สวยๆคมๆเลยครับ รายการที่สิบสามครับเป็นพระสมเด็จครับ เลี่ยมกรอบเก่าโบราณครับ เก่าไม่ทราบที่ครับ รายการที่สิบสี่ครับเป็นพระสมเด็จนางพญาครับ นางพญาเนื้อดินพิมพ์เข่าโค้งครับ สวยๆคมๆเลยครับ เก่าๆเลยครับ รายการที่สิบห้าครับ เป็นพระชัยวัฒน์หล่อโบราณครับ หล่อโบราณเนื้อเก่าๆเลยครับ มีสององค์ครับ ชัยวัฒน์หล่อโบราณครับ รายการที่สิบหกครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับ เนื้อเก่าๆค่ำๆเลยครับ รายการที่สิบเจ็ดครับเป็นพระปิดตาครับ หล่อโบราณเนื้อเมฆพัดครับ รายการที่สิบแปดครับเป็นหล่อโบราณพิมพ์ขี้ตาครับ หลวงพ่อเงินวัดบางคลานครับ รายการที่สิบเก้าครับเป็นหล่อโบราณพิมพ์นิยมครับ เนื้อเก่าๆสวยๆคมๆมันๆเลยครับ รายการที่ยี่สิบครับเป็นเหรียญหล่อโบราณครับ พระพุทธหล่อโบราณพิมพ์สองหน้าครับ รายการที่ยี่สิบเอ็ดครับเป็นพระสมเด็จนางพญาเนื้อดินครับ เนื้อเก่าๆเลยครับ มีเม็ดแร่เลยครับหินกรวดหินทรายครับ ผุดขึ้นตามพื้นผิวองค์พระครับ สวยๆคมๆเลยครับ สองร้อยบาทก็โดนใจได้ครับ มีสององค์ครับ สมเด็จนางพญาครับเลี่ยมกรอบพร้อมบูชาเลยครับ สวยทุกมุมสวยทุกองศาครับ สวยสวยโดนโดนใจทุกองค์เลยครับสองร้อยบาทครับ เช่าสององค์สามร้อยบาทครับจัดไปครับ รายการที่ยี่สิบสองครับเป็นเหรียญ พระอาจารย์ฟั่นอาจารโลครับ วัดป่าภูธรพิทักษ์ครับปีสองพันห้าร้อยแปดครับรุ่นสี่ครับ รายการที่ยี่สิบสามครับ เป็นรูปหล่อปั๊มหลวงพ่อเดิมครับ เนื้ออันปากก้าครับ สวยๆคมๆเลยครับ บาดตาบาดใจเลยครับ สองร้อยบาทครับ ก็เอื้อมถึงครับ รายการที่ยี่สิบสี่ครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเคลือบครับ ด้านหลังเป็นยันตัวนะครับ หล่อโบราณเนื้อโลหะเก่าๆเลยครับ รายการที่ยี่สิบห้าครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับ สวยๆเก่าๆสภาพใช้ครับ รายการที่ยี่สิบหกครับ เป็นพระล่วงนั่งหลังลิ่มครับเนื้อชินตะกั่วครับ น่าจะเป็นพระกุครับ เลี่ยมกรอบพร้อมบูชาเลยครับ รายการที่ยี่สิบเจ็ดครับเป็นพระสมเด็จครับ เนื้อเหลืองฟักทองเลยครับ มีมวลสารนะครับ ผุดขึ้นตามพื้นผิวองค์พระครับ รายการที่ยี่สิบแปดครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับ มีจุดไข่ปลาด้วยครับ น่าจะเป็นสมเด็จร้อยปีวัดระฆังครับ สมเด็จพุทธจารย์โตพรหมรังสีครับ รายการที่ยี่สิบเก้าครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ เนื้อหนึกหนึกนุ่มๆเลยครับ สวยๆอย่างนี้ก็สองร้อยบาทครับ เช่าสององค์สามร้อยบาทครับ รายการที่สามสิบครับ เป็นพระพุทธหล่อโบราณครับเนื้อเมฆพัดครับหลังยันครับ เหรียญพระพุทธหล่อโบราณครับ เนื้อเมฆพัดครับ รายการที่สามสิบเอ็ดครับ เป็นหล่อโบราณหลวงพ่อกันครับ วัดเขาแก้วครับจังหวัดนครสวรรค์ครับ หล่อโบราณเนื้อโลหะครับ รายการที่สามสิบสองครับเป็นหล่อโบราณพิมพ์ขี้ตาครับ หลวงพ่อเงินวัดบางคลานครับ สวยๆเก่าๆมันๆเลยครับ รายการที่สามสิบสามครับเป็นเหรียญหล่อโบราณครับ หลวงพ่อเงินวัดบางคลานครับหลังยันครับ เหรียญเก่าหล่อโบราณครับ รายการที่สามสิบสี่ครับ เป็นหล่อโบราณไพลีพินาศครับใต้ฐานอุดกิ่งครับ สวยสวยคมคมเก่าเก่าเลยครับ น่ารักน่าบูชาครับ รายการที่สามสิบห้าครับเป็นพระล่วงครับ เป็นพระล่วงหลังรางปืนครับ น่าจะเป็นหลวงพ่อเกษมปลุกเสกครับสายเหนือครับ พระล่วงหลังรางปืนครับ เนื้อโลหะเก่าครับ รายการที่สามสิบหกครับเป็นเหรียญ พระอาจารย์ทิมครับ หลังยันครับ หลวงปู่ทิมครับ ไตรมาส ปีพศสองพันห้าร้อยสิบแปดครับ รายการที่สามสิบเจ็ดครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ เนื้อมันๆเลยครับ มันๆนวลๆนะครับหนึกๆนุ่มๆเลยครับ รายการที่สามสิบแปดครับเป็นพระกิ่งหล่อโบราณเก่าครับ เนื้อสวยๆคมๆเลยครับเก่าๆเลยครับ มีสององค์ครับ องค์ที่สองครับ เป็นพระกิ่งหลังยันตีครับ ใต้ฐานอุดกิ่งครับน่าจะเป็นหลวงปู่โต๊ะครับ วัดประดู่ฉิมพีครับ รายการที่สามสิบเก้าครับเป็นพระปิดตาเนื้อผงคุกลักครับ มีสามองค์ครับ องค์ที่สองครับ เป็นพระปิดตาหล่อโบราณครับ เก่าไม่ทราบที่ครับ องค์ที่สามครับ เป็นพระปิดตาเนื้อโลหะครับ เนื้อออกสำริดเลยครับ รายการที่สี่สิบครับ เป็นหล่อโบราณเก่าครับ ไม่ทราบที่ครับ เลี่ยมกรอบพร้อมบูชาเลยครับ รายการที่สี่สิบเอ็ดครับเป็นพระพุทธชินราชครับ หล่อโบราณครับหลังลายผ้าครับ น่าจะเป็นพระกู่ครับ มีคราบกู่เลยครับพื้นผิวองค์พระครับ เนื้อชินตะกั่วเก่าครับออกชินเงินครับ รายการที่สี่สิบสองครับเป็นพระชัยวัดหล่อโบราณครับ เนื้อมันมันเก่าๆ ไม่ทราบที่ครับ รายการที่สี่สิบสามครับ เป็นพระสมเด็จวัดเกศชัยโยครับ สมเด็จเจ็ดชั้นครับอกล่องหูบายสีครับ จังหวัดอ่างทองครับ รายการที่สี่สิบสี่ครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ เก่าๆค่ำๆเลยครับหนึกๆนุ่มๆเลยครับ มีสององค์ครับ นำมาให้พี่ๆน้องๆได้แบ่งปันกันเลยครับ องค์ที่สองครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ ลงรักปิดทองเก่าครับ รายการที่สี่สิบห้าครับ เป็นพระสังกจายหล่อโบราณครับเปียกทองคำครับ มีสององค์ครับ สังกจายหล่อโบราณเก่าครับ สังกจายพุงพุ้ยครับ พุงพุ้ยน่ารักน่าบูชาครับ สังกจายอิ่มไม่มีอดครับ เหลือกินเหลือใช้เหลือเก็บครับ รายการที่สี่สิบหกครับ เป็นพระสมเด็จปกโพครับ หลังยันครับ สวยทุกมุมสวยทุกองศาครับ เก่าๆเลยครับมีสององค์ครับ องค์ที่สองครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ พิมพ์เส้นได้ครับ เนื้อมันๆเลยครับ รายการที่สี่สิบเจ็ดครับเป็นจระเข้หล่อโบราณครับ มีอักขระเลขยันต์ครับ เนื้อชินตะกั่วครับ น่าจะเป็นหลวงพ่อสนิทครับวัดถ้ำบัวลอยครับ จระเข้มหาโชคมหาลาภครับมหาเสน่ห์ครับ เมตตามหาอุดครับ รายการที่สี่สิบแปดครับเป็นพระปิดตาเนื้อผงคุกลักครับ เนื้อมันๆเก่าๆเลยครับ มีสององค์ครับ องค์ที่สองครับเป็นพระปิดตาเนื้อโลหะครับ สวยๆเก่าๆโดนโดนใจเลยครับสองร้อยบาทครับ หวานเจี๊ยบเจี๊ยบเลยครับ รายการที่สี่สิบเก้าครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ เนื้อเก่าเก่าค่ำค่ำโดนโดนใจเลยครับ สองร้อยบาทก็เอื้อมถึงครับ ไม่ไกลเกินฝันครับ มีสององค์ครับ ดูให้ชอบดูให้โดนใจครับ สวยทุกองค์ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดหัวใจให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อๆไปครับ พูดไม่ค่อยเก่งครับ แต่รักหมด ใจครับ ขอบคุณครับ